ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีร้านชานมไข่มุกที่โด่งดัง เรื่องความแปลกใหม่ของเมนู เจ้าของร้านเป็นหญิงชราใบหน้าซีดเซียว นางเปิดร้านเฉพาะช่วงกลางคืน และเมนูพิเศษที่ทำให้ลูกค้าหลายคนติดใจคือ ชานมลูกตา ลูกค้าที่ได้ลองดื่มต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รสชาติของมันหวานมัน ละมุนลิ้นกว่าชานมทั่วไป และไข่มุกที่เคี้ยวหนึบก็มีเนื้อสัมผัสแปลกประหลาดคล้ายกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่แค่แป้งธรรมดา แต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่า ไข่มุกในแก้วชานมนั้นไม่ใช่ไข่มุกธรรมดา คืนหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อกล้า ได้ยินข่าวลือเรื่องร้านนี้ เขาตัดสินใจไปพิสูจน์ความจริง เมื่อเดินเข้าไปในร้านหญิงชราเจ้าของร้านจ้องมองเขาด้วยรอยยิ้มแปลกๆ หนูอยากลองชานมลูกตาหรือไม่ นางกล่าวเสียงแผ่ว กล้าพยักหน้าและรับแก้วชานมมากิน ในขณะที่กำลังเคี้ยวไข่มุกอย่างเพลิดเพลินเขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง ไข่มุกเม็ดหนึ่งแตกในปากปล่อยของเหลวข้นๆออกมา ราวกับน้ำเลี้ยงดวงตา ด้วยความตกใจเขารีบคายมันออกมาและต้องช็อกเมื่อเห็นว่าไข่มุกเหล่านั้นคือดวงตาจริงๆ เขามองหญิงชราอย่างหวาดกลัวก่อนจะถามเสียงสั่น นี่มันคืออะไรกันแน่ หญิงชรายิ้มก่อนกระซิบเบาๆ เป็นของขวัญจากลูกค้าคนก่อนๆ ที่ไม่ได้กลับออกจากร้านนี้ กล้ารู้ตัวว่าต้องหนีแต่ขาเขากลับหนักอึ้ง มือของหญิงชราเริ่มเปลี่ยนไปเป็นกรงเล็บแหลมคม ดวงตาที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของร้านต่างจ้องมองเขา ราวกับกำลังรอให้เขาเป็นเหยื่อรายต่อไป เสียงหัวเราะแหลมดังขึ้นขณะที่แสงไฟในร้านดับลง และหลังจากคืนนั้น ไม่มีใครพบกล้าอีกเลย แต่ร้านชานมยังคงเปิดอยู่ พร้อมเมนู ชานมลูกตา ที่ลูกค้าคนใหม่ๆยังคงติดใจ โดยไม่รู้เลยว่า พวกเขาอาจเป็นส่วนหนึ่งของเมนูนี้ในวันต่อไป หลังจากกล้าหายตัวไปไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา นอกจากเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากผู้คนในเมืองเล็กๆแห่งนั้น บางคนบอกว่าเห็นเขาเดินเข้าไปในร้านชานมตอนกลางคืน แต่ไม่เห็นเขาออกมาอีกเลย ทว่าร้านชานมยังคงเปิดให้บริการ และยิ่งแปลกขึ้นไปอีก ไข่มุกในชานมลูกตานั้นเริ่มมีสีสันแตกต่างไปจากเดิม บางเม็ดมีลวดลายคล้ายม่านตาบางเม็ดดูเหมือนกำลังกลอกไปมาในแก้วอย่างน่าขนลุก แม้จะมีข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้นแต่ลูกค้าก็ยังคงหลั่งไหลมาลองเมนูพิเศษนี้ เพราะรสชาติของมัน ช่างหอมหวานละมุนลิ้น และดูเหมือนจะทำให้คนที่ดื่มเข้าไปติดใจจนถอนตัวไม่ขึ้น แนนเป็นนักข่าวสาวที่สนใจเรื่องราวลี้ลับเธอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับร้านนี้ และตัดสินใจไปพิสูจน์ความจริง คืนหนึ่งเธอสวมเสื้อคลุมฮู้ดสีดำเพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจ ก่อนจะเดินเข้าไปในร้านที่มีแสงไฟสลัว หญิงชราเจ้าของร้านยิ้มให้เธอเหมือนเคยพร้อมกับถามเสียงแผ่วเบา หนูจะลองเมนูพิเศษของคืนนี้ไหม แนนมองไปที่เมนูบนกระดานและเห็นว่าใต้ชื่อ ชานมลูกตา มีข้อความเขียนกำกับว่า พิเศษสุด ลูกตาเด็กหนุ่มวัยรุ่นเพิ่มความหวานหอมนุ่มละมุนลิ้น เธอรู้สึกขนลุกรีบสั่งชานมแก้วหนึ่งแล้วแสร้งทำเป็นจิบไปเล็กน้อย ในขณะที่สายตาก็สอดส่องไปรอบๆร้าน ในห้องครัวด้านหลังแนนสังเกตเห็นเงาของบางอย่างที่กำลังขยับ เธอจึงแอบเดินเข้าไปดูและภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอแทบกรีดร้องออกมา มีร่างของเด็กหนุ่มคนหนึ่งถูกแขวนไว้ในสภาพที่ดวงตาถูกควักออกไปแล้ว อร่อยไหมจ๊ะ เสียงของหญิงชราดังขึ้นข้างหลังเธอ แนนหันกลับไปและเห็นหญิงชรายืนอยู่ใกล้ๆพร้อมกับถาดที่เต็มไปด้วยดวงตาสดๆ ที่ยังคงกลอกไปมาอย่างมีชีวิต หนูเองก็คงเป็นเมนูพิเศษของพรุ่งนี้สินะ หญิงชราพูดพร้อมรอยยิ้มเย็นเยือก แนนรวบรวมความกล้าและใช้จังหวะที่หญิงชรากำลังหัวเราะ วิ่งหนีออกจากร้าน โดยไม่หันกลับไปมอง เธอสามารถกลับถึงบ้านได้สำเร็จ แต่เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เมื่อเธอเปิดแก้วชานมที่ขโมยออกมาจากร้านเพื่อเป็นหลักฐานเธอก็ต้องตกใจเมื่อพบว่า ไข่มุกทุกเม็ดในแก้วนั้นมีลักษณะเหมือนดวงตาของกล้า และที่น่ากลัวกว่านั้น หนึ่งในดวงตากลอกมองเธอพร้อมหยดน้ำตาไหลออกมา คืนนี้แนนไม่อาจข่มตาหลับได้เลย หลังจากคืนนั้น แนนพยายามแจ้งตำรวจเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญที่เธอพบในร้านชานม แต่เมื่อตำรวจไปตรวจสอบ ก็พบว่าร้านแห่งนั้นได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงอาคารร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนาและใยแมงมุม ราวกับว่ามันไม่เคยเปิดให้บริการมาก่อน ไม่มีร่องรอยของหญิงชรา ไม่มีศพของกล้า ไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งบอกว่ามีเรื่องสยองเกิดขึ้นที่นี่ ตำรวจมองว่าแนนอาจจะเครียดจนเกิดอุปทานไปเอง และแนะนำให้เธอพักผ่อน แต่เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอเห็นเป็นเรื่องจริง เธอเห็นเด็กหนุ่มที่ถูกควักดวงตา เธอเห็นไข่มุกที่กรอกไปมาในแก้วชานม เธอรู้ว่าหญิงชราคนนั้น ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แม้เวลาจะผ่านไปหลายสัปดาห์ ความหวาดกลัวในใจแนนก็ไม่เคยจางหาย เธอเริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันว่าเธอติดอยู่ในร้านชานม กำลังถูกบังคับให้ดื่มเครื่องดื่มสีขุ่นที่เต็มไปด้วยลูกตาสดๆ และทุกครั้งที่เธอตื่นขึ้นมา เธอจะได้ยินเสียงกระซิบจากมุมมืดของห้องว่า หนูอยากลองเมนูพิเศษของคืนนี้ไหม เธอพยายามไม่สนใจ แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอลืมตาขึ้นมาแล้วพบว่า แก้วชานมลูกตาวางอยู่ข้างเตียงของเธอ ในใจของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอไม่เคยซื้อมันมาแล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เธอรวบรวมความกล้าค่อยๆหยิบแก้วขึ้นมา และเมื่อเธอเปิดฝาออก ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งก็มองกลับมาที่เธอ พร้อมน้ำตาใสๆที่ค่อยๆไหลลงไปในชา เธอกรีดร้องและปัดแก้วนั้นตกลงไปบนพื้น แต่เมื่อเธอกระพริบตาอีกครั้ง แก้วนั้นกลับหายไป ไม่มีร่องรอยอะไรทั้งสิ้น หลายเดือนต่อมา แนนตัดสินใจย้ายออกจากเมือง หวังว่าจะหนีจากฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอนเธอ แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ในเมืองใหม่เธอก็ต้องชะงักเมื่อเห็น ร้านชานมไข่มุกแห่งใหม่เพิ่งเปิดตัว เธอหยุดยืนอยู่หน้าร้าน มองดูเมนูที่แปะไว้ที่กระจกหน้าร้าน และในบรรดารายการเครื่องดื่มทั้งหมดนั้น มีเมนูหนึ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ชานมลูกตาสูตรใหม่สดจากร่างเดิม ยินดีต้อนรับค่ะ เสียงหวานแหลมดังขึ้นจากด้านหลัง เธอค่อยๆหันไปมองและพบว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น คือหญิงชราคนเดิมที่เธอคิดว่าได้หนีรอดจากมาแล้ว ริมฝีปากเหี่ยวย่นของหญิงชราค่อยๆยกยิ้มขึ้น ดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิทไม่มีตาขาว และเธอก็กระซิบเบาๆข้างหูแนนว่า หนูอยากลองเมนูพิเศษของคืนนี้ไหม แนนตัวแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็งดวงตาของหญิงชราเต็มไปด้วยความลึกลับและความมืดมิดที่เหมือนจะดูดกลืนสติสัมปชัญญะของเธอไป เธออยากจะกรีดร้องอยากจะหนีแต่ขาของเธอกลับไม่ขยับ เสียงหัวใจของเธอเต้นโครมครามอยู่ในอก นี่มันเป็นไปไม่ได้ฉันหนีออกมาแล้ว แต่หญิงชรากลับหัวเราะเบาๆก่อนจะยื่นแก้วชานมลูกตาสูตรพิเศษมาให้เธอกลิ่นหวานมันลอยคลุ้งไปทั่วแต่มันกลับชวนให้คลื่นไส้อย่างประหลาด อย่ากลัวเลยจ้าเมนูนี้หนูคงคุ้นเคยดีใช่ไหม เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากดวงตาของเธอเหลือบมองไปที่ไข่มุกในแก้วพวกมันไม่ใช่เม็ดกลมธรรมดาแต่เป็นดวงตาของคนจริงๆที่กำลังกลอกไปมาเหมือนกำลังจ้องมองเธอ หนึ่งในนั้นคือดวงตาของกล้า เธอแทบกรีดร้องออกมา แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอมือไม้เย็นเฉียบจนไม่รู้สึกอะไรเลย เธอหันหลังกลับอย่างรวดเร็ว และพยายามจะวิ่งออกไปจากร้านแต่ ประตูร้านที่เปิดกว้างเมื่อครู่ได้ปิดลงอย่างแน่นหนา บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปร้านที่เคยสว่างไสวตอนกลางวัน ตอนนี้กลับดูมืดสนิทเหมือนตกอยู่ในห้วงรัตติกาล เงาสีดำกระเพื่อมไปมาบนกำแพง เหมือนมีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังเคลื่อนไหว และในความเงียบนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบจากรอบทิศทาง ดื่มมันซะ ดื่มมันซะ เสียงเหล่านั้นไม่ใช่แค่เสียงของหญิงชรา แต่มันเป็นเสียงของใครหลายคน เป็นเสียงกระซิบของผู้คนที่ถูกกลืนกินไปก่อนหน้าเสียงของ เหยื่อที่ถูกทำเป็นชานมลูกตา แนนพยายามดิ้นรนเธอเอื้อมมือไปคว้าโต๊ะพลิกคว่ำ ขว้างเก้าอี้ไปข้างหน้าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แต่ทุกอย่างไร้ประโยชน์ หญิงชรายังคงยืนยิ้มอยู่อย่างไม่สะทกสะท้าน และทันใดนั้น ร่างของแนนก็ถูกดึงไปข้างหน้าอย่างแรง มือของหญิงชราบีบข้อมือของเธอไว้แน่นราวกับคีมเหล็ก ถ้าหนูไม่ดื่ม หนูจะเป็นส่วนหนึ่งของเมนูนี้ตลอดไป เธอพยายามดิ้นรนสุดแรง แต่แรงของหญิงชรานั้นมากเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะมีได้ ริมฝีปากของเธอถูกบังคับให้เปิดออก ของเหลวสีขาวข้นในแก้วถูกเทลงมา รสชาติหวานละมุนไหลผ่านลำคอของเธอ แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันขมขื่น และน่าสะอิดสะเอียนอย่างบอกไม่ถูก และเมื่อไข่มุกลูกตาไหลเข้าไปในปาก เธอสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหว มันไม่ได้เป็นเพียงก้อนกลมที่เคี้ยวได้แต่มัน ดิ้น ในปากของเธอ เธอพยายามคายมันออกมาแต่หญิงชรากลับบังคับให้เธอกลืนลงไป ดีมาก ตอนนี้หนูก็เป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว วันรุ่งขึ้นร้านชานมไข่มุกแห่งใหม่ยังคงเปิดให้บริการ และผู้คนก็ยังคงมาต่อคิวกันยาวเหยียด และในเมนูพิเศษของวันนั้นมีข้อความโฆษณาว่า ชานมลูกตาสูตรใหม่สดจากร่างเดิม เพิ่มรสชาติของหญิงสาวผู้กล้า หญิงชราในชุดเดิมยังคงยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ พร้อมรอยยิ้มเย็นเยือก และหากใครมองเข้าไปในแก้วชานมลูกตาในวันนั้นให้ดีๆ พวกเขาจะเห็นดวงตาของแนนจ้องมองกลับมา หนูอยากลองเมนูพิเศษของคืนนี้ไหม ร้านชานมยังคงเปิดอยู่และจะเปิดตลอดไป